รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ วันนี้จอมจะพาทุกคนมา The Food Trips นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ได้รับการแนะนำมาจากในแฟนเพจรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs เลยค่ะ วันนี้จอมมีความรู้สึกว่าอยากกินขนมก็เลยเลือกร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินบิงซู แล้วก็กินขนมหวานหลาย ๆ แบบเลยนะคะ ซึ่งบิงซูของที่เนี่ยมีความพิเศษคือเป็นบิงซูที่ผสมผสานความเป็นไต้หวันกับความเป็นไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองพูดคุยกับทางเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็ให้แนะนำว่าที่นี่มีความพิเศษกว่าร้านอื่นยังไง แล้วมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง ตามจอมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับทางเจ้าของร้านถิงถิงแล้วนะคะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแวดแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงได้ไหม
ครับสวัสดีครับผมแวดนะครับเจ้าของร้านถิงถิงบิงซูน้ำขิงสาขารังสิตเมืองเอกครับ
อืมพูดถึงว่าเป็นสาขารังสิตเมืองเอกนี่คือจริงๆแล้วถิงถิงมีหลายสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับปัจจุบันมีทั้งหมดสิบหกสาขาครับ
สิบหกสาขา ซึ่งเจ้าของนี่คือเป็นคนเดียวกันเลย
เจ้าของเป็นเจ้าของแบรนด์จริงๆเป็นเพื่อนสมัยเรียนที่โรงเรียนครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณคุณแวดก็เหมือนเป็นซื้อแฟรนไชส์มา
ใช่เขาใช้ระบบเหมือนเหมือนซื้อแฟรนไชส์มาครับใช่ครับผม
อืม อย่างนี้ถามถึงความเป็นมาเป็นไปของร้านถิงถิงได้ไหมคะ เพราะว่าถิงถิงนี่คือถือว่าเป็นร้านที่ได้ได้แรงบันดาลใจมาจาก
จริงเอ่อจริงๆเหมือนเป็น
ไต้หวันหรือว่าไทยหรือยังไง ค่ะ
สูตรมันจะเป็นสูตรของอาม่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาทำ
หมายถึงอาม่าเป็นคนไทย
ใช่ใช่อาม่าเป็นคนไทยใช่ใช่เพื่อนของอาม่าเพื่อนเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
แล้วก็เอามาปรับให้เหมือนมีมีความแบบ เขาทันยุคทันสมัยอย่างเงี้ยทานได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คืออย่างเมนูเริ่มแรกของร้านถิงถิงเลย ที่บอกว่าเป็นสูตรอาม่านี่คือหมายถึงเขามีเมนูอะไรบ้าง
ก็คือบัวลอยเป็นเป็นบัวลอยน้ำขิงครับของทางร้านใช่ครับแล้วทีเนี้ยก็เอามาปรับเพิ่มมาเป็นบิงซูมามีเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้เพิ่มเข้ามาครับก็คือเหมือนคอนเซปต์ของร้านจริงๆอ่ะก็คือมันจะเน้นเรื่องสุขภาพอะครับสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อ อืม อ๋อ
ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ร้านมันก็เลยจะแบบเหมือนจะไม่หวานจนเกินไปอย่างเงี้ยครับทานได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ผมยกตัวอย่างเมนูร้อนเงี้ยครับของทางร้านมันก็จะแยกออกมาเป็นสามอย่างก็คือแล้วแต่ตัว
อืม ค่ะ
base ของมันก็คือเป็นน้ำขิงครับนมสดกับน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็คือแล้วก็มันก็จะเอ่อแยกตามประเภทท็อปปิ้งอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ว่าแบบชอบแบบไหนอยากใส่อะไรเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ สามารถลูกค้าสามารถเลือกได้ เอาผสมกันได้ไหมคะ
ใช่ครับ เลือกได้ครับใช่ครับ
อ๋อได้หมดเลย
ครับ
เมนูที่คนนิยมสั่ง
คือถ้าคนนิยมสั่งจริงๆจะมีเหมือน signature ของที่ร้านจะเป็นบิงซูถิงถิงครับตัวรสชาติของตัวรสชาติบิงซูอ่ะจะเป็นรสขิง
รสขิง
ซึ่งใช่ซึ่งถิงถิงเนี่ยเอ่อทำน่าจะเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
อ๋อ
ใช่ตัวตัว signature
มันจะออกมีความเผ็ดเผ็ดของขิง
เผ็ดเผ็ดเลยใช่ครับ
อ๋อเผ็ดอืม
ครับอันนี้จะเป็น signature ของที่ร้านและที่ตัวที่ขายดีเหมือนถ้า สาขาของแวดเองก็จะเป็นเอ่อพวกบิงซูชาไทยไข่มุกเพราะมันทานง่าย
อ๋อทานง่าย
พวกน้องๆนักศึกษาหรือเด็กนักเรียนเนี่ยจะชอบสั่งมาทานกัน
อืมแต่จอมเห็นมีเมนูหนึ่งที่จอมรู้สึกว่าแปลกไม่เคยไม่เคยชิมคือแบบจับเลี้ยงอันนี้ไม่เคยชิมแน่นอนบิงซูจับเลี้ยง
ใช่ จับจับเลี้ยงก็เฉพาะกลุ่มนิดนึงครับแต่ส่วนส่วนตัวผมก็ชอบนะครับแต่ว่าจะออกในแนวแบบผู้ใหญ่ชอบทานเหมือนกัน
อืม ผู้ใหญ่จะชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางคุณแวดจะให้จอมชิมอะไรบ้างดีคะพูดแบบเข้าเรื่องของกินอย่างรวดเร็ว
ได้แล้วจัดมาของร้อนกับบิงซูอะไรพวกนี้เลยก็ได้ครับแล้วก็แบบเมนูล่าสุดของทางร้าน
อ๋อก็งั้นเดี๋ยวจอมจอมขอขอลองชิมเมนูที่แบบมีจับเลี้ยงด้วยแปลกๆดีแล้วก็อย่างขิงนี่ต้องต้องชิมเพราะว่าบอกว่าพิเศษมีความเผ็ดใช่ไหมคะ
เมนูแนะนำ ได้ครับ ใช่ใช่ใช่มันเป็น signature เลยต้องต้องต้องลองชิมดูครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราชิมเมนู seasonal ด้วยเนาะมะม่วงเดี๋ยวให้ให้ทางคุณแวดไป
ได้ครับ ได้
เตรียมเมนูให้จอมแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันว่ารสชาติแต่ละเมนูจะเป็นยังไง
ได้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็มา มีเมนูมาแล้วแต่ว่าก่อนที่จอมจะชิมเนี่ยเดี๋ยวจอมจะพูดให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะเร็วไปอาจจะไม่ทันนะคะคือตอนนี้จอมกำลังจะชิมเมนูร้อนกับเมนูเย็นเดี๋ยวบิงซูเราเก็บไว้ที่หลังเป็นทีเด็ดนะคะก็อย่างเมนูร้อนเนี่ยเขาจะมีสามมีสี่แบบมีทั้งแบบเป็นน้ำขิงเป็นนมสดมีน้ำเต้าหู้แล้วก็มีโอวัลตินค่ะแต่ว่า อย่างที่จอมจะชิมตอนนี้จอมเอามาชิมสองตัวเป็นน้ำขิงกับนมสดนะคะก็เดี๋ยวจอมจะชิมตัว บัวลอยน้ำขิงแล้วก็ บัวลอยนมสดเต้าหวยนี่ก็คือเป็นแต่ว่าจอมบอกอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่ไม่ชอบเมนูที่ออกหวานนะคะก็แนะนำเป็นเมนูน้ำขิงแล้วก็อันเนี้ยน้ำเต้าหู้ก็ได้เพราะน้ำเต้าหู้เนี่ยเราสามารถเลือกระดับความหวานได้ถ้าสมมุติใครไม่ไม่ทานหวานก็บอกเขาไม่เอาหวานเขาก็จะแบบไม่ผสมน้ำเชื่อมให้นะคะแต่ว่าถ้าใครทานหวานได้ก็บอกเขาไปว่าชอบความหวานระดับไหนนะคะที่นี่นะคะแต่ละเมนูเขาจะเป็นเมนูที่แบบเน้นเพื่อสุขภาพเพราะฉะนั้นใครที่แบบตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่นะคะทานได้หมดไม่ต้องอยากอยากกินขนมหวานแล้วก็อยากรักษาสุขภาพด้วยเนี่ยที่เนี่ย มากินได้เลยแต่เดี๋ยวตอนนี้เราพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะขอชิมก่อน เริ่มจากเมนูแรกจอมขอชิมบัวลอยน้ำขิงก่อนแล้วกัน ขอชิมก่อนเลย เพราะว่าบอกว่าน้ำขิงเป็นสูตรเด็ดมาจากของอาม่านะคะ เป็นแบบเมนูที่ทำให้เปิดร้านถิงถิงมาทุกวันนี้นี่ โหบัวลอยนี่คืออย่างที่บอกว่าเขาทำเองชึบโอ้โห นี่ นี่นะคะแต่ว่าขอชิมน้ำขิงเปล่าๆก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง หืมเผ็ด <laughs> เออมันมีความเผ็ดไม่หวาน อ๋ออย่างที่เขาบอกว่าบิงซูของที่นี่รสน้ำขิงนี่มีความทีเด็ดคือจะรสออกเผ็ดใช่เขาเผ็ดจริงๆแล้วก็เป็นแบบ เป็นน้ำขิงที่แบบไม่ได้ไม่ได้ปรุงความหวานนะคือมันจะได้ความเผ็ดแล้วก็หอมของขิงอยู่แล้วนะคะนี่ขอชิมพร้อมกับบัวลอยเลย อืมอืมอันนี้น่าจะเป็นบัวลอยงาดำเพราะว่าได้กลิ่นงา ชัดมากแล้วก็ พอผสมกับน้ำขิงแล้วเนี่ย เข้ากันพอดีเลย นี่แล้วมาเมนูถัดไป ร้อนแล้วเราต้องร้อนต่อนะคะอันนี้ชื่อว่า บัวลอยรวมนมสดแล้วก็มีอันนี้เป็นปลาท่องโก บัวลอยรวมเนี่ยขออนุญาตแอบดูโพยนิดนึงนะคือบัวลอยของที่เนี่ยเขาจะมีห้ารสชาตินะคะเมื่อกี้อย่างที่จอมชิมไปอ่ะเขาจะเป็นตัวนี้งาดำแต่ว่าพูดถึงรสชาติบัวลอยให้ฟังก่อนละกันเขาจะมีทั้งงาดำงาขาวมีถั่วแดงมีคัสตาร์ดแล้วก็มีโอนีแปะก๊วยแล้วซึ่งเขาจะบอกว่า เมนูบัวลอยของที่เนี่ยเด็ดยังไงก็ต้องสั่งแล้วท็อปปิ้งอ่ะจริงๆแล้วท็อปปิ้งของที่เนี่ยก็นี่นะคะสามารถเลือกเลือกได้หมดเลยนะแล้วก็อย่างบัวลอยเนี่ยตัวเด็ดของเขาก็คือบัวลอยหนึ่งลูกเนี่ยราคาสิบบาทสองลูกสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นจอมแนะนำเลยสั่งสองลูกคุ้มแล้วอร่อยด้วยจริงๆโหนี่ เห็นไหม เป็นเต้าหวยแบบว่าทำเองมานะคะ แล้วบัวลอยนี่ก็เป็นรสชาติให้ดูสีสัน มีหลากหลายตามที่อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว แอบดูถั่วแดงมั้งถั่วแดง <laughs> แล้วก็เป็นโอนีแปะก๊วย เดี๋ยวเราลองชิมดูแล้วกันว่าเราจะแบบขอชิม นมสดกับเต้าหวย หืม เต้าหวยหอมมากเลย แล้วก็ เต้าหวยเนี่ยจะเป็นเป็นรสคือรสชาติอ่ะจะไม่ได้ออกหวานเลยแล้วก็ เน้นไปที่เป็นความหอมอย่างเดียวเนี่ยเราพอเราชิมข้าวกับนมสดมันก็คือแบบกำลังพอดี อันนี้ก็เป็นงา อืม หอมมากเลย พอมาอยู่กับนมแล้วแบบยิ่งหอมเข้าไปใหญ่ คือมันมี รสชาติที่แบบดูเป็นแบบทำสดๆ เพราะว่าที่เนี่ย ไม่ว่าจะกินถิงถิงที่สาขาไหนนะคะ ก็รสชาติจะเหมือนกันหมด เพราะว่าเขาคุมคุณภาพ มีสี่ลูกเรา จะต้องชิมให้หมด เพราะจอมอยากรู้ว่ารสชาติแต่ละลูกต่างกันยังไงนะคะ มันคือแบบเป็นคัสตาร์ด แล้วหอมหอมหอมมากเลย แต่ว่าไม่หวานไง คือเออทุกอย่างคือแบบไม่หวาน คือเพื่อสุขภาพนี่รับรองว่ามาทานได้นะคะ อันนี้จอมแบบฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วนะ <laughs> รับรองว่าสะอาด นี่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้ตากล้องกำลังขำจอมว่าใจใจคอจะกินหมดทุกรสชาติใช่ เราจะกินจริงๆ ถ้าแบบทุกคนมานะคะ แนะนำว่าต้องลองชิมทุกรสชาติ เราจะได้รู้ว่าชอบอันไหนมากสุด อืม โอนีแปะก๊วยได้รสชาติแบบเผือกแบบ อืม อร่อยมากเลย ปกติเรากินโอนีแปะก๊วยอ่ะ มันจะออกหวานนิดนึงใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นแบบได้รสชาติความเป็นเผือกเยอะ เราไม่ได้ออกหวาน อืม ดี ดื่มชาล้างปากนิดนึง อีกเมนูนะคะ อันนี้เป็นเมนูเย็นบ้างแล้ว อันนี้คือ ขออุปกรณ์นิดนึง เป็นเมนู ขอแอบดูโพยนะคะ นมสดเย็นเฉาก๊วย แปะก๊วย แล้วก็มีไข่มุกด้วย โหครบทุกอย่าง เฉาก๊วยที่นี่เนี่ย ยังไงจอมก็ควรลอง เพราะว่าเขา confirm ว่าเด็ด แล้วก็อันนี้มีทั้งเฉาก๊วย แปะก๊วย ไข่มุกนี่ แล้วทุกทุกอย่างก็คือเขาจะทำมาเป็นสูตรพิเศษของร้านถิงถิงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองชิมเลย เมนูเย็นเราขออนุญาตใส่น้ำแข็งด้วยนิดนึง นี่ ชิมน้ำก่อน เหมือนเดิมคือเขาจะแบบนมเขาจะออกมันๆ แล้วก็ไม่หวาน ในเมื่อเขาบอกว่าเฉาก๊วยเด็ด เราต้องชิมเฉาก๊วยก่อนเลยนี่ อืมเด็ดจริงเพราะว่าเขาก็ทำมาเป็นร้านเป็นของเฉพาะของร้านนี้นะมันก็จะมีความแบบ มีความแข็งกว่าปกตินิดนึง มันก็เหนียวดีอ่ะกัดเข้าไปแล้วแบบกำลังดีเลย ขอชิมไข่มุก ไข่มุกนี่น่าจะเป็นแบบไข่มุกไต้หวันเลย เพราะว่าที่ร้านคือมีความเป็นไต้หวันผสมไทยอยู่แล้ว อืม ไข่มุกที่นี่เขาจะใช้เป็น ไข่มุกลูกเล็กกว่าแบบเหมือนเวลาเรากินไข่มุกปกติคือบางทีเราก็จะเห็นแบบไข่มุกลูกใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้จะแบบลูกเล็กหน่อยแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ ยิ่งเล็กอ่ะมันจะยิ่งมีความเหนียวหนึบ มากขึ้นอืม ไหนชิมแปะก๊วยสิ กล้องจับทันไหมเราจะกินอีกคำหนึ่งเพราะว่าตากล้องบอกว่าจับไม่ทันนะคะนี่ เป็นข้ออ้างของคนอยากชิมเราจะแอบมีไข่มุกแถมมาด้วย คือแปะก๊วยที่เนี่ย ปกติอะแปะก๊วยเราก็ต้องมานั่งนั่งต้มเองใช่ไหมกว่าที่จะแบบทานได้แล้วเขาแบบทำมาแบบรสชาติกำลังดีมีความ แข็งความหนึบความ มันจะเรียกว่ากรอบก็ไม่ได้แต่ว่าคือ มันไม่ได้ถึงกับกรอบแบบความแข็งอะไรอย่างเงี้ยความหนึบที่มันกำลังดีแล้วพอมา ยิ่งเข้ากับไข่มุกหรือว่าเฉาก๊วยอีกเนี่ยคือแบบทุกอย่างมันเข้ากันแล้วมันหนึบหนึบดีจำว่าเออชอบเลยนะ อืม อร่อย แต่ตอนเนี้ยชิมไปสามเมนูแล้วยังไม่สะใจนะคะเดี๋ยวจอมจะขอชิมเมนูแบบบิงซูกับเครื่องดื่มด้วยเดี๋ยวเราไปให้เขาทำเลยว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆมาแนะนำจอมบ้างไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มีมาอีกสี่เมนูแล้วเป็นเมนูบิงซูนะคะ ก็คือที่เนี่ยที่ร้านถิงถิงเขาจะมีบิงซูทั้งหมด แปด รสชาติเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจอมจะให้คุณผู้ชมดู คือเราสามารถเลือกเลือกเมนูได้ตามรสชาติแบบนี้เลย คือมีทั้งจับเลี้ยงขิงลำไยนมสดชาไทยน้ำเต้าหู้ชาไต้หวันโอวัลตินนะคะ แต่ว่าตอนนี้มี เป็นฤดูกาลพิเศษเป็นฤดูร้อนค่ะ เขาก็เลยมีตัวนี้อีกรสชาติหนึ่งเป็นบิงซูมะม่วง รสชาติมะม่วงมาเลย เดี๋ยวจอมจะชิมไปทีละเมนูเลยละกัน แล้วก็ขอเอาโพยไว้ตรงนี้ เพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันใส่ส่วนผสมเยอะมาก ตัวนี้ชื่อว่าบิงซูหนึบหนับค่ะ อันนี้เป็นเป็นรสชาติที่จอม request มาว่าเป็นแบบ น้ำจับเลี้ยงนี่ มีใส่เฉาก๊วยไข่มุกแล้วก็รากบัวค่ะ ขอชิมเลย ว่าน้ำจับเลี้ยงเป็นรสชาติยังไง ท็อปปิ้งเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่ามีไข่มุก มีเฉาก๊วย แล้วก็มีรากบัว เดี๋ยวเราจะชิมกัน อืม คือจับเลี้ยงคือได้กลิ่นเป็นความสมุนไพรเยอะมากเลย แล้วก็สดชื่นนะใครที่เคยแบบ ชิมจับเลี้ยงนะ มันจะได้ความสดชื่นชุ่มคอ แล้วก็ พอทานกับตัว พวกไข่มุกมา เดี๋ยวเราจะชิมไปเลย อย่างที่บอกว่าบิงซูเขาจะมีความแบบ ละเอียด ไม่เหมือนน้ำแข็งใสไทยนะคะ ที่เขาจะแบบแข็งๆต้องเคี้ยวหน่อยใช่ไหม อันนี้ก็แบบ คือละลาย นี่คือแบบมีความเหนียวหนึบของไข่มุกมาก แล้วก็ ทุกอย่างคือทำออกมาแบบไม่หวานเลย อืม เฉาก๊วยนี่ก็อย่างที่บอกว่าเด็กต้องสั่งนะคะ เพราะว่า เฉาก๊วยที่นี่คือเขาเหนียวหนึบแล้วเนื้อเขาแน่นๆน่ะ คือเป็นเฉาก๊วยแบบ พิเศษกว่าที่อื่นจริง ชื่อว่าบิงซูเต้าถึงค่ะ ซึ่งใส่เครื่องมาเยอะมากเลยนะ ถ้าเห็นนะคะ อันนี้มีรากบัว อันนี้มีพุทรา มีแปะก๊วย แล้วก็มีลำไยด้วย อย่างที่รู้ๆกันว่าเขาก็จะใช้เป็นน้ำลำไย ได้รสชาติแบบลำไย เออ อร่อยมากเลย เพราะว่า อย่างที่บอกว่าจอมเป็นคนแบบไม่ทานหวาน แล้วพอมา มาชิมเมนูของหวานที่เนี่ย มันพอดีมากเลย เพราะว่ามันหวานนิดเดียวอ่ะ ดีไม่หวานอร่อยด้วย เพราะว่าลำไยอ่ะ เวลาถ้าทานคือมันจะมีความหอมมากเลย อันนี้ก็คือแบบหอมอร่อย อร่อย ทุกคนที่แบบกินแล้วรักสุขภาพคือทานได้ อืม อันนี้นะคะมาเมนูที่สาม มันเป็นบิงซูชื่อร้านเลยบิงซูถิงถิงนะคะ เฉาก๊วยเต้าหวยแล้วก็มีบัวลอยมาด้วยนะคะ อันนี้ขอ ชิมนิดนึง อันนี้เป็น signature ของทางร้านเลย นี่เราขอจิ้มลงไปข้างล่างนิดนึง นี่นะคะ อืม โอ้โห อันนี้คือน้ำขิงอะเราเคยเราเคยกินกันอยู่แล้วใช่ไหม แต่อันนี้เขาใช้ความเป็นน้ำขิง คือใช้ทั้งความหอมของน้ำขิง แล้วก็ใช้ความเผ็ดของน้ำขิงแบบชัดมาก คือทำออกมาเป็นแบบ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดอาจจะตกใจในรสชาตินิดนึง แต่ถ้าใครทานเผ็ดได้นะ ก็คือแบบโหน้ำขิงคือ ตัด เป็นแบบเมนูสุขภาพมาก แล้วเป็นแบบเมนูที่แบบเหมือนเวลาเรากินบัวลอยน้ำขิงอย่างนี้เลยอะ เป็นบิงซูน้ำขิงที่ได้รสชาติแบบขิงจริงๆ นี่นะคะ กินกับเต้าหวย แต่บิงซูของที่เนี่ยมันจะได้แบบ ได้ได้ให้ความที่แบบ เราได้เคี้ยวน้ำแข็งด้วยนิดนึง มันก็จะแบบ เคี้ยวสนุกสนุกดีนะ ส่วนตัวบัวลอยนี่นะคะ เขาจะให้มาเป็นสองลูก ก็จะเป็นบัวลอยคัสตาร์ดกับบัวลอยงาดำ เมื่อกี้อย่างที่เราชิมไปก็แบบ อร่อยมากเลยนะ จริงๆว่าบัวลอยของที่เนี่ยอร่อย อร่อยทุกตัวเลย แต่จอมแบบ ติดใจงาดำมากสุด ขอกินบัวลอยกับบิงซู เรากินทั้งคำเลยแล้วกัน อืม อืม คือบัวลอยมันจะมีความหวานนิดนึง เพราะฉะนั้นเขาช่วยตัด ตัดแบบทำให้รสเผ็ดของขิง อ่อนลงนิดนึงนะคะ มาถึงเมนูบิงซูเมนูที่สี่นะคะ อันนี้เป็นแบบมาเฉพาะฤดูกาลมีช่วงนี้เท่านั้นนะ นี่โห เป็นบิงซูรสมะม่วงค่ะ ขอชิมก่อนเลยแล้วกัน อืม คือได้ความหอมหวานของมะม่วงแบบชัดมากเลย แล้วอันเนี้ยที่เห็น ที่ทำมาเนี้ยเป็นบัวลอยที่พิเศษอีกรสชาติหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบัวลอยข้าวเหนียวมะม่วง คือมีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อมะม่วงผสมอยู่ข้างใน ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอชิมเลย คือเราจะได้เคี้ยวความ หนึบๆของข้าวเหนียวด้วยนิดนึง แล้วก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่แบบไม่ได้ทำมาออกหวานอ่ะ อืม ส่วนตัวนี้นะคะ เห็นขาวๆนี่อันเนี้ยเป็นไข่มุกบุก ก็จะสุขภาพไปกว่าไข่มุกธรรมดาอีก บิงซูสี่ตัวนี่คือ มีรสชาติที่แบบพิเศษแตกต่างกันนะคะ ใครที่ชอบทานบิงซูนะ อยากได้ความสดชื่นนี่คือสั่งได้ทุกเมนูเลยนะ เพราะว่า ไม่มีอันไหนที่ออกหวานเลย โดยเฉพาะขิงนะ ได้ความพิเศษคือแบบมีความเผ็ดในตัวด้วยนิดนึง แต่เนี่ยเราชิมเมนูบิงซูไปแล้ว เดี๋ยวเหลืออีก เมนูเครื่องดื่มที่จอมจะมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเมนูเครื่องดื่มคือมาสองเมนูได้คุณแวดมานี่คือหาตัวจับยากมากเพราะว่าตอนตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยคือลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยแบบต้องไปทำออเดอร์นะคะตอนนี้ก็คือมาถึงเป็นเมนูสุดท้ายพอดี
ใช่เป็นเมนูแนะนำ
ค่ะงั้นจอมให้คุณแวดแนะนำชื่อเมนูเลยดีกว่าเพราะว่าชื่อเมนูยาวมากเลย
<laughs> ได้ครับก็เลือกมาสองเมนูนะครับที่แนะนำก็จะเป็นเมนูแรกจะเป็นตัวน้ำส้มจี๊ดบ๊วยฮันนี่เจลลี่นะครับ
ส้มจี๊ดแล้วก็ใส่บ๊วยด้วย
อ่าส้มจี๊ดบ๊วยใช่ครับก็เป็นสูตรของทางร้านก็คือคือแต่พอมาเอามาใส่แก้วเนี่ยผมก็จะใส่ไข่มุกบุกกับตัวฮันนี่เจลลี่เพิ่มเข้าไปเวลาดูดมันก็จะได้แบบ
อืม
แบบความเคี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็เป็น นมสดลาวาคัสตาร์ดไข่เค็มไข่มุกบุกครับ
อันนี้คือแบบทำมาสวยมากเลยนะถ้าคุณผู้ชมเห็นแต่ว่าจริงๆแล้วที่ร้านเนี่ยก็คือมีเมนูทั้งเครื่องดื่มเย็นแล้วก็ร้อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทั้งร้อนและเย็นเลยครับ
อืมแต่ว่าตอนนี้จอมเลือกเป็นเมนูเย็นมาเพราะไหนๆจอมก็บิงซูมาแล้วจอมก็เลยแบบเย็นต่อไปเลยนะคะจอมขอ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราชิมเลยแล้วกัน อืมขอชิมตัวนี้ก่อนเพราะจอมว่าน่าจะแบบดื่มง่ายๆมากกว่า โอเค
ใช่ใช่ใช่
คือได้รสชาติมีทั้งแบบทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งหวานคือได้ความเค็มของบ๊วยด้วยความเปรี้ยวของส้มจี๊ดแล้วความหวานของตัวฮันนี่แล้วคือ มันทานง่ายมันไม่เลี่ยนเพราะว่ามันแบบได้หลายรสชาติผสมกันมากเลยแล้วก็มีความหนึบๆอย่างที่บอก นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าลาวานี่คือลาวาคืออะไร
ก็เหมือนซอสคล้ายๆเป็นมันชื่อซอสมากกว่าครับทำให้มันดูแบบ
อืม คือไข่เค็มมันไม่ได้ออกว่าแบบโอ้เค็มมันจะได้เป็นความมัน
อืมใช่ใช่ครับ
แล้วก็หอมๆอืม อืมแต่พอแบบว่า มันมีตัวส้มๆนี่คือเป็นไข่เค็มเหรอคะ
ใช่ครับก็เหมือน
ก็คือเขาจะหนึบๆด้วย
ให้ ให้เคี้ยวๆหน่อย
คือทุกเมนูของที่นี่เราทำออกมาแบบ อย่างที่คุณแวดบอกว่า เพื่อสุขภาพ
ใช่มันจะไม่หวานโดดอะครับใช่มันจะไม่หวานเกินไป
อืม ให้คุณแวดบอกคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่าว่าเดินทางมาที่ร้านนี้ยังไง
ได้ก็เอ่อชาบิงซูน้ำขิงถึงถิงบิงซูน้ำขิงนะครับสาขารังสิตเมืองเอกก็พิกัดก็อยู่หน้าสี่แยกหน้ามอรังสิตเลยนะครับมาได้มันอยู่ในหมู่บ้านเมืองเอกอยู่แล้ว ก็จริงๆบิงซูน้ำขิงนะครับก็เราเน้นไปเรื่องสุขภาพนะครับทานง่ายทุกเพศทุกวัย
ลองเดินทางมาได้เลยหรือใครที่แบบไม่สะดวกเดินทางมาเองสามารถสั่ง Delivery ได้
ใช่ครับก็มีพวกตามแอปพลิเคชัน Delivery ต่าง
ใครที่อยากตามรอยนะคะมาลองจัด The Food Tips กันเองค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วจอมต้องขออนุญาตขอบคุณคุณแวดอีกทีนะคะแล้วก็ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะอยากจะรู้ว่าเราไปที่ไหนกันนะคะมาติดตามได้ในแฟนเพจรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเรามาเจอกันใหม่วันหยุดนะคะฤกษ์หน้า สิบโมงครึ่งค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ